สวัสดีครับ กลับมาพบกับ P Innovation แปดสิบเก้า Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับมารู้จักกับตัว MinMoe Face Recognition Terminal นะครับ หรือเครื่องสแกนใบหน้าไร้การสัมผัสนั่นเองครับ Hikvision นะครับ ผู้นำระดับโลกด้านโซลูชันและผลิตภัณฑ์กล้องวงจรปิดรักษาความปลอดภัยนะครับ ได้เปิดตัวเครื่องสแกนใบหน้าไร้การสัมผัสสำหรับควบคุมและบันทึกเวลาเข้าออกสถานที่นะครับ เปิดศักราชใหม่ของเทคโนโลยีสแกนใบหน้า เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า ในสภาพการใช้งานจริงหลากหลายรูปแบบนะครับ MinMoe Face Recognition Terminal นะครับจึงมีให้เลือกใช้งานถึง สี่ ซีรีส์ด้วยกันครับ ได้แก่ Value Series นะครับ Pro Series Ultra Series และ Face Recognition Module for Turn Site นะครับ โดย Value Series นะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันที่ครบครันในราคาเอื้อมถึงครับ ออกแบบมาเพื่อธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กครับ หรือ เอส เอ็ม บี นะครับ เช่นสำนักงานและร้านค้าต่างๆครับ ประธาน International Product and Solution Center ของ Hikvision กล่าวว่านะครับ เราเล็งเห็นข้อได้เปรียบของระบบสแกนใบหน้าไร้การสัมผัส ด้วยเทคโนโลยี Deep Learning ขั้นสูงสุดนะครับ และฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลายนะครับ เราเชื่อว่า MinMoe Face Recognition Terminal นะครับ สามารถมอบประสิทธิภาพและความปลอดภัยมากขึ้นให้แก่ลูกค้าที่เป็นธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กได้ครับ ช่วยให้การควบคุมและบันทึกเวลาเข้าออกสถานที่ง่ายขึ้นมาก สแกนใบหน้าได้รวดเร็วและแม่นยำแม้ในที่มืดครับ โดยใช้อัลกอริทึม Deep Learning นะครับที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการสแกนใบหน้าได้มากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันครับ และยืนยันตัวตนได้รวดเร็วในเวลาไม่ถึง ศูนย์จุดสอง วินาทีครับ มอบประสบการณ์ที่น่าพึงพอใจให้แก่ผู้ใช้งานโดยไม่ต้องมีการสัมผัสเลยครับ ซึ่งดีกว่าเดิมมากนะครับ เมื่อเทียบกับระบบที่ต้องแตะบัตรประจำตัวหรือสแกนลายนิ้วมือครับ นอกจากนี้นะครับเจ้าตัว MinMoe นะครับยังทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้อยู่ในที่แสงน้อยหรือไม่มีแสงอีกด้วยครับ ปลอดภัยขึ้นด้วยเทคโนโลยีป้องกันการปลอมตัวนะครับ โดยใช้เลนส์สองตัวได้แก่ เลนส์แสงที่มองเห็นและเลนส์อินฟราเรดนั่นเองครับ เมื่อทั้งสองเลนส์ระบุว่าเป็นคนคนเดียวกันนะครับ ถึงจะผ่านเข้าออกได้นั่นเองครับ นอกจากนั้นนะครับยังสามารถระบุได้ว่าเป็นใบหน้าจริงไม่ใช่รูปภาพอีกด้วยครับ โดยเทคโนโลยีป้องกันการปลอมตัวนี้นะครับ จะช่วยให้ควบคุมการเข้าออกได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นครับ และสามารถป้องกันการทุจริตเวลาเข้างานได้อีกด้วยนะครับ